พลิกฟื้นดวงชะตาสี่ราศี เตรียมตัวจับเงินแปดหลัก เงินทองไม่ขาดมือ ชีวิตหลุดพ้นจากหนี้สิน อันดับหนึ่ง ชาวราศีเมษ ด้านการงานโดดเด่น ธุรกิจหรืองานที่ทำอยู่นั้น มีเกณฑ์ราบรื่น มีผลกำไรอย่างต่อเนื่อง แต่หากคิดจะลงทุน โดยเฉพาะกับคนต่างชาติ หรือจะขยายโครงการ เริ่มงานใหม่ ควรพิจารณาให้รอบคอบ เพราะมีเกณฑ์สูงที่อาจจะทำให้ผิดหวัง นอกเหนือจากนี้ ดวงชะตาของคุณโดดเด่นด้านโชคลาภเงินทอง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสได้ลุ้นรางวัลใหญ่ อาจจะหยิบจับได้รางวัล เงินแสนเงินล้านก็เป็นได้ ชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆ อันดับสอง ชาวราศีมีน ราศีมีน หลังจากนี้หน้าที่การงานของคุณจะเกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้น หากใครเคยลงทุนหรือลงแรงอะไรไป ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บผลประโยชน์ จะเกิดผลกำไรอย่างต่อเนื่อง ชีวิตของคุณจะเกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ธุรกิจราบรื่น การงานมั่นคง การเงินก็มีให้ใช้จ่ายโดยที่ไม่ขัดสน เงินไหลนองทองไหลมา ชีวิตของคุณจะมีแต่ได้กับได้ อันดับสาม ชาวราศีมังกร ราศีมังกร หลังจากผ่านพ้นเดือนนี้ไป ข่าวดีและโอกาสดีๆ กำลังจะเข้ามาทั้งในเรื่องของการงานและการเงิน เป็นช่วงที่ดวงกำลังจะโดดเด่น เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีโครงการใหม่ โครงการใหญ่ที่จะสร้างความสำเร็จในระยะยาว ให้รีบลงมือทำ จะสำเร็จแน่ สุดท้ายนี้ ชาวราศีพฤษภ สภาพทางการเงินดีขึ้น มีคนคอยช่วยเหลือ แถมมีเกณฑ์ได้โชค หรือทรัพย์สินมีค่า หากมีแผนทำอะไรใหม่ๆ โครงการใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การขยับขยาย จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี คุณไม่ควรให้ใครยืมเงิน เพราะอาจจะเกิดปัญหาปากเสียง หรือเกี่ยวกับผลประโยชน์ได้ นอกเหนือจากนี้ไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วง ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จไปอีกขั้น อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ